สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Supattra Yoottawarachai Channel ค่ะค่ะดีวันนี้ดิฉันก็อยู่ในห้องที่อบรมนะคะ แล้วก็ใช้ในการเรียนอบรมออนไลน์ แล้วก็ใช้ในการสนทนาสด Virtual Classroom นะคะ ภาษาอังกฤษค่ะ ก็ตอนนี้ก็มาหัด accent นะคะ เพราะว่าจองห้องสนทนาเอาไว้นะคะ วันพฤหัสนี้ก็อีกหัวข้อหนึ่งแล้วนะคะ เขาเรียกเป็น topic นะอีกหัวข้อหนึ่ง ก็ทั้งหมดจะต้องหกหัวข้อค่ะ ก็เตรียมพร้อมค่ะ หาคำศัพท์อะไรพวกนั้น เพราะว่าพอจะรู้หัวข้อว่าเรื่องอะไรนะคะ หาคำศัพท์ไว้ เมื่อเมื่อวานก็หาคำศัพท์ของที่ discuss กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ สัปดาห์ที่แล้ว แล้วก็แปลเรียบร้อย เกือบใช้เวลาเกือบสองชั่วโมงนะคะ อ่านอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว ก็มารู้ว่าเออตัวเองยังต้องพัฒนาอีกเยอะนะคะ มาดูคำถามที่โค้ชถามตอนสนทนาสดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วว่า ถามว่าเป็นเรื่องโซเชียลมีเดียนะคะ ถามว่าเออเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย <laughs> ขอโทษนะว่าองค์กรของคุณใช้สื่อโซเชียลมีเดียอะไรนะคะอ่าไม่ใช่อะไร ใช้สื่อโซเชียลมีเดียเพราะทราบอยู่แล้วว่ามี Facebook นะ Facebook เอ่อ Google YouTube และอื่นๆอีกมากมาย Instagram อะไรพวกนี้ค่ะ ก็คือองค์กรใช้อย่างเต็มประสิทธิภาพในการไปที่กลุ่มเป้าหมายนะคะใช้ใช้อย่างไรเราก็ต้อง discuss ต้องอธิบายค่ะว่าองค์กรเราใช้สื่ออย่างเต็มประสิทธิภาพใช้ยังไงค่ะดิฉันก็คิดต้องคิดเป็นภาษาไทยก่อนแล้วก็แปลมาเป็นภาษาอังกฤษนะคะก็ยังคิดเป็นไทยก็ยังคิดไม่ค่อยออก ก็บอกว่าดิฉัน I create นะคะสร้างสรรค์คิดสร้างสรรค์ create application ค่ะคิดเกี่ยวกับแอปพลิเคชันนะคะแล้วก็มีการ live streaming ค่ะ Facebook คือจะพูดเต็มประโยคก็นึกไม่ออกนะคะนึกไม่ออกก็จะได้เป็นคำเป็นคำอย่างเงี้ยค่ะบางทีก็ grammar ก็ถูกบ้างผิดบ้างนะคะแต่โค้ชก็เข้าใจค่ะค่ะก็มาดูที่โค้ชส่งมาให้นะคะแล้วเราแปลแล้วก็โอ้เขาต้องตอบแบบนี้แบบนี้เนี่ยค่ะค่ะก็ก็ไม่เป็นไรค่ะ มันใหม่อยู่นะ <laughs> ครั้งครั้งแรกอันนี้ก็ครั้งที่สองก็มาเตรียม accent แล้วก็เตรียมหัดฟังคลิปวิดีโอค่ะเป็นสำเนียงของฝรั่งนะคะแล้วเราก็พยายามที่จะแต่ตอนที่ดิฉัน virtual classroom สนทนาสดอ่ะดิฉันก็เป็น accent คนไทยนะไม่ไม่ไม่ได้ออกฝรั่งแต่มาฝึกฝึกฝึกเพราะว่าเผื่อจะเผื่อมันจะได้อัตโนมัตินะคะแต่ก็อยู่ที่ต้องฝึกฝนค่ะเพราะว่าเราไม่เหมือนเด็กที่ลิ้นเขาอ่อนๆเราลิ้นแข็งแล้วนะคะอันนี้ก็ เอ ไอ นะคะถ้าเราพูดเร็วเหมือนเหมือนที่เราได้ยินเสียงเนี่ย เอ ไอ อาจจะจับไม่ทันนะคะอย่างเช่นนะคะแต่อันนี้ตอนนี้ได้อยู่ค่ะ How can I help you เนี่ยนะคะดิฉันอยู่ในนี่นะกำลังค่ะเรียนก็เลยไม่ได้สวมแมสเขาอยู่คนเดียว
How can I help can I help you?
สัญญาณมาช้านิดนึงจากเยอรมัน
How can I help you?
แล้วเราก็ลองพูดตามดู How can I help you? ดิฉันได้อยู่ แต่ฟังเสียงตัวเองแล้วไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ How can I help you? อย่างเงี้ยค่ะ คือเราจะเร็วเร็วไม่ได้ How can I help you? How can I help you? แต่ว่า How can I help you อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าฝรั่งเนี่ยได้ยินเนาะ ฝรั่งนี่เขา accent เขาเลยนะ
How can I help you?
แล้วเราจะมา How can I help you? How can I help you อย่างเงี้ยค่ะ อ่าแต่ก็ยังได้ very good อยู่ คือสำเนียงคนไทย <laughs> กับสำเนียงชาวต่างชาติมันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว อันนี้ก็สักอันสักอันเนาะ
I'd like a round trip ticket.
ดิฉันต้องพูดตามละ I'd like a round trip ticket. จับไม่ได้เลย ไม่เหมือน I'd like a round trip ticket. ไม่เหมือน I'd like a round trip ticket. ไม่ได้ I'd like a round trip ticket. ไม่เหมือนค่ะ I'd like a round trip ticket. โอ้ยากยากข้ามไปก่อนนะข้ามไปก่อนอันนี้ยาก I'd like some information. อืมก็ยังไม่ได้ I'd like some information. อ่าโอเคอย่างนี้ได้ละ well done แล้วค่ะ อ่า ลองฟังดูนะ
I'd like some information.
อย่างเงี้ยค่ะ เราจะเสียงไงเราก็ไม่เหมือน accent ฝรั่ง โอเคค่ะ งั้นก็ดิฉันสาธิตเพียงเท่านี้ ใส่ได้ไหมยังไม่ได้ ค่ะ ก็รุดเอ่อเรียกเป็นแชร์ประสบการณ์ให้ฟังเท่านี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวมันจะยาว ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวฝึกต่อ สวัสดีค่ะ